พ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พามาเมืองการขับรถให้ safe ของ อีซูซุ สามหกศูนย์ครับ เวลาออกตัวครับ เปิดคลิปประทานเกียร์หนึ่งครับ เกียร์สองครับ ไล่เลยครับเพราะว่าให้รอบมันอยู่สีเขียวครับเนี่ยครับ เนี่ย รอบมันจะอยู่สีเขียวเมืองนะครับ เวลาเขาปล่อยคาดออกมานะมันจะอยู่ประมาณสิบเอ็ดพันครับ สิบพันสิบเอ็ดพันครับอย่าให้ต่ำกว่านี้ครับ ปล่อยออกมาครับเนี่ยไล่เกียร์เลยครับ ไล่เกียร์เลยอย่าขามครับอย่าขาม ถ้าเป็นรถเปล่าข้ามได้ครับ แต่ว่ารถหนักนี่ เราก็เวลาเร่งรอบครับให้ให้อยู่ระดับสีเขียวครับ นี่นะครับมันนะครับไล่อัดไป ตอนนี้อยู่อุดรครับเลี่ยงเมืองอุดรครับสิไปกุมภาวะปีครับ นะครับพอดีครับปล่อยคาดออกมากอะ สิบเอ็ดครับนี่รถมันไหลแล้วครับรถมันไหลแล้ว รถคือว่ามันลอยแล้วครับ รอบตกแล้วกระเทียนไว้เลยครับ อ่า อ่า เอาเครื่องละเอาเครื่องเบรกครับบอกง่ายๆครับ ให้รอบเครื่องมันเบรกครับ พยายามจะ มันสิมีแห้งสุดของกันของของเครื่องครับมา นะครับ อ่า พอดีครับปล่อยไปพอดีเลย สี่สิบเก้าตันสองร้อยหกสิบครับ อยู่สปปนี่บ่แม่นครับบ่แม่นห้าสิบห้าร้อยครับให้สี่สี่สิบเก้าไม่เกินห้าร้อยครับมันสิมันสิลดอยู่ของทางหลวงนะครับเดี๋ยวผมพาออกตัวครับเดี๋ยวพาพาเมืองมุม มุมมุมขับครับมุมขับครับตอนนี้บ่เห็นมุมขับนะครับมือมือนี้เมืองหลากหลายมุมครับเมืองสีเมืองมุมขับกับการออกตัวครับ โอเคครับ มอเตอร์ไซค์อะไร ว่า เจ็ด เจ็ดบ่ได้ ตอนจังหวะเบรกนี่เทสเกียร์ไปเลยครับรถหนัก เทสเกียร์ไปเลย อ่า เทสเกียร์ไปเลยครับ ถึงไฟแดงไม่ได้เบรกเลยครับถ้าเป็นแบบนี้ครับบ่ได้แตะเบรกเลย อ่า ถ้าทำได้แจ๋วครับ เบรกก็บ่ค่อยได้ใส่ครับ หนึ่งเด้อครับบัดนี้ออกตัวมา โอ้ยรถคันนี้คืองามเลย สุดยอดเลย วัยรุ่นวุ่นวาย อ๋อ ผมตรงๆไปข้างหน้าน้อยเดียวครับ ออกตัวครับ หนึ่งครับ สอง สาม สี่ กดเป็นล็อกโลล็อกไฮ ห้า รอบเครื่องใดพอดีครับ อ่าปล่อยมาได้พอดีครับรอบหนึ่งพัน หรือรอบสิบครับ ลงของแล้วครับตอนนี้เป็นรถเป่าแล้วครับ รถเป่าออกเกียร์สองก็ได้ครับเนี่ยเนี่ยได้บาดนี้การเทคนิคการขับรถเป่าบ่แม่นเทคนิคดอกครับระหว่างรถเป่ากับรถหนักเนาะ เนี่ยสองไปซ้ำนี่ก็ไปได้บาดนี้ เอาไปสี่ได้บาดนี้ เห็นไหมแต่ค่อยๆมันก็ไปได้ครับนะ อ่า มันกับมันกับพ่อไปได้ โอ้รถขึ้นขึ้นมาเนาะ โอ้รถออกมาหลาย อะไรล่ะใช่ละ ขอขึ้นไปก่อนเนาะ อ่าครับสี่ห้าก็ได้ครับจังซี่ ก็คือแต่ค่อยๆมันก็ไปได้เนาะมันก็บ่ได้ มันก็คนละอย่างกันครับนี่จังซี่นะ รอบ เจ็ดแปดผมก็ว่ามันก็ไปได้อะเฮาก็แตะค่อยๆจังซี่ก็ ก็ไปได้ จังจังการเบรกจังซี่ครับการการเข้าไฟแดงจังซี่เวลาเฮาเทนเทนเกียร์ใส่จังซี่ มันก็บ่มีมันบ่สุดเลยครับมันบ่ค่อยสุดนะ บ่สุดเลยอ่ะบ่บ่มีแฮงสุดใส่เนาะ ครับ ก็คนละอย่างเนาะคนละอย่างครับกะ มันก็เป็นแบบ เทคนิคเฉพาะเด้อครับเด้อก็สิอันอย่าเอามาเป็นประเด็นดราม่ากันเด้อครับเอ่อผู้ใดมีเทคนิคดีแต่ละคนมันก็คนละอย่างกันเนาะครับเนาะการขับรถการ ขับประหยัดบ่ประหยัดนี่มันมันอยู่ที่เทคนิคคือกันครับรถรถนี่บ่บ่มันก็มีแค่ เป็นส่วน อ่ามันมันมันก็บ่บ่บ่อันนั้นดอกมันอยู่ที่คนหลายกว่าครับอยู่ที่คนขับหลายกว่าพฤติการพฤติกรรมการขับขี่เฮาแต่ละอัน การไปการออกการเข้าการเบรกการหยังนี่ครับอ่า รับรองครับ รถรุ่นเดียวกันไปนำกันระยะทางส่ำกันเติมน้ำมันส่ำกันกินบ่ส่ำกันอยู่แล้วครับจังได๋ก็กินบ่ส่ำกันครับ มันบ่แม่น ผิดผิดอยู่ครับผิดหลายผิดหลายยอมรับว่าผิดหลายเนาะ แล้วอยู่บ้านเฮาอ่า แต่บ่บ่เฮ็ดบ่ถ่ายไปเมืองดอกครับคือคือเว้าให้ฟังว่าอยู่บ้านเฮาจังซี่ มันก็แล่นได้อ่าการการขับให้มันอันนั้นมันก็ดีกว่าอยู่สปปอยู่สปปเป็นหยังคือต้องกินน้ำมันหลายกว่าอยู่อยู่ อยู่บ้านเฮาครับเพราะว่ารถมันบ่ลอยเลยครับมันออกตัวดูครับรถหนักยิ่งหนักเลยครับ กินน้ำมันบักอย่างคักเลยครับ บ่มีโอกาสว่าสิได้ขึ้นเกียร์แปดเกียร์เจ็ดเกียร์แปดเกียร์ร้อยบ่เฮาเฮาส่งไปจังซี่ปุ๊บแป๊บเดียวก็ได้เบรกแป๊บเดียวก็ได้เบรกครับมันก็เลย มันมันออกตัวดูเนาะ มันก็เลยกินครับ สองโลลิตรพุ่นล่ะครับ จักอยู่บ่อยู่รถหนักนี่ย่านบ่อยู่อยู่ครับสองโลลิตรนี่นี่จังซี่เฮาค่อยๆไหลขึ้นมันก็ไปได้ครับมันก็บ่ เนี่ย ก็ ก็คนละอย่างเนาะ สำหรับเนาะครับคลิปนี้ครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามรับชมครับ ชื่นชอบคลิปกาอย่าลืมครับกดกดไลค์ให้แน่เด้อครับเด้อกด ซับสไครบ์ให้นะครับกดติดตามให้นำนะครับเพื่อมีกำลังใจเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้สิลาไปก่อนครับสิลาไปการกับกับเทคนิคการถอยขึ้นตาซังเนาะครับตาซังมันแคบ เออมันแคบ เฮาสิมีเทคนิคแบบใดขึ้นแบบว่าบ่ให้มันเบียดตาซังครับให้มันพอดีครับ ไปเมืองครับไปเมืองแต่ว่าผมบอกเลยว่าเทคนิคมันคือการขึ้นตาซังคือคือเร่งมุมเดียวครับเร่งเร่งไว้เลยเร่งเหลี่ยมล้อไว้มุมเดียวครับ ไปครับศิลาไปกับการถอยขึ้นตาซัง ครับผม